ต่อกันที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับวิทยาเขตชะอำก็จัดวิ่งมินิฮาฟมาราธอนนะครับหารายได้ช่วยเหลือการศึกษาโรงเรียนแถบท้องถิ่นครับ มหาวิทยาลัยศิลปากรครับจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวโครงการศิลปากรชะอำมินิฮาฟมาราธอนครั้งที่หนึ่งนะครับวิ่งศาสตร์ศิลป์ Run Fun Art สองพันสิบแปด โดยมีนายวันชัยสุทธนันท์อธิการบดีมหาวิทยาลัยศิลปากรพร้อมด้วยนายประสบชัยพสุนนท์ครับรองอธิการบดีเพชรบุรีนะครับร่วมแถลงข่าวเปิดโครงการในครั้งนี้โดยกิจกรรมจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่สามสิบกันยายนนี้ครับที่มหาวิทยาลัยศิลปะศิลปากรวิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรีนะครับโดยในขณะนี้มีนักวิ่งที่สนใจเข้าร่วมโครงการนี้แล้วกว่า สี่พัน คนด้วยกันซึ่งวัตถุประสงค์หลักของโครงการครับก็ส่งเสริมและก็สนับสนุนให้นักศึกษาคณาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยศิลปากรรวมถึงประชาชนและบุคคลทั่วไปได้ออกกำลังกายและนำรายได้จากโครงการครับบริจาคเพื่อการกุศลสำหรับโรงเรียนในพื้นที่ตำบลสามพระยาในการจัดซื้ออุปกรณ์กีฬาจัดสรรเป็นทุนการศึกษาให้นักศึกษาที่ขาดทุนทรัพย์และก็มีความประพฤติที่ดีและจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือสุนัขจรจัดในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยศิลปากรครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหว